เด็กคลองรอยซ้ายนะครับทีนี้แกเชื่อก็รู้แล้วว่าน้ำ
น้ำมากเนี่ย
มีคลองกะลุยแมทนะครับเขาก็ลงไปดูเรื่องของโครงการบรรเทาอุทกภัยรวมไปถึงภัยแล้งด้วยนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เป็นการเดินหน้าของกรมชลประทานกับโครงการนี้นะครับบรรเทาอุทกภัยและก็บริหารจัดการน้ำจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่คลองรอยซ้ายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีครับ และว่านะครับนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่คลองรอยซ้ายประกอบโดยหกตำบลของอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนายสมสวัสดิ์ชายสิ้นซ้อนพ่ออโครงการชลประทานสุราษฎร์ธานีรวมให้ข้อมูลตลอดจนรวมวางแผนแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นี่ประสบปัญหา มันอยู่ห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
อืมค่ะ
มีพื้นที่ทั้งหมดสิบตารางกิโลเมตร เจ็ดหมื่นรายมีประชากรประมาณ สามพัน คนสภาพพื้นที่ก็เป็นเทราบหลุมมีลำคลองไล่ซ้ายเหมือนเฉอเลยนะครับไล่ผ่าน
อืม
และก็เชื่อมต่อกับแม่น้ำตาปีทางตอนใต้ก่อนจะไล่ลงสู่ทะเลด้วยที่อ่าวบานดอนอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าด้วยลักษณะพื้นที่ เทเป็นเทหลุมทำให้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมและก็น้ำทะเลนุ่นเป็นประจำทุกปีนะครับพอข้าวหน้าแล้งก็ไม่สามารถเก็บเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้
ค่ะ
ยิ่งในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ยเดือนนี้ไปถึงมกราคมก็จะมีฝนตกหน้าแน่นะครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงน้ำหล่อนตะลิ่งในพื้นที่ลุ่มน้ำการส่งผลในพื้นที่บริเวณนี้แต่ว่ามีน้ำแม่น้ำลำคลองอยู่จำนวนมากอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็มักจะประสบปัญหาอุทกภัยเป็นประจำทุกปีเลย
คือเดือนนี้อืมค่ะ อืมค่ะสำหรับการดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัยและบริหารจัดการน้ำจังหวัดสุราษฎร์ธานีในพื้นที่คลองร้อยซ้ายตามโครงการนี้ค่ะพี่บาวินก็เป็นการวางแผนให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลบางใบไม้ตำบลบางชนะตำบลบางไส้ตำบลคลองชนะตำบลคลองน้อยและก็ตำบลบางโพเข้ารวมรับฟังพร้อมนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่โดยข้อสรุปจากการประชุมครั้งนี้ก็จะทำให้เพิ่มขีดความสามารถการบริหารจัดการน้ำและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรแล้วก็การอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปในอนาคตค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ผอ.โครงการชลประทานกันค่ะ
ครับ
ทางจังหวัดเองครับโดยทางชลประทานเนี่ยจึงได้มีการศึกษาเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน ที่ในบางต่างๆนะที่สุราษฎร์เราเรียกในบางต่างๆนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหากรณีน้ำท่วมให้น้ำท่วมน้อยลงนะครับกรณีไม่มีน้ำก็สามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งได้ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้โครงการนี้ก็ อยู่ในขั้นของการศึกษาความเหมาะสมนะครับวันนี้ก็ได้มีการเชิญเอาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและก็พี่น้องประชาชนซึ่งอยู่บริเวณ ที่พื้นที่เราคิดเอาไว้ตรงนี้นะครับที่จะมาร่วมกันแสดงความเห็นและความ เหมาะสมความต้องการต่างๆว่าอยากจะให้ทางชลประทานหรือทางจังหวัดตลอดจนทางรัฐบาลเนี่ยให้การช่วยเหลือ ในด้านใดบ้าง
พื้นที่ตรงนี้นะครับก็มี ประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่นะฮะ ก็หลักๆก็มีการประกอบอาชีพการเกษตรกรรมนะครับมีพวกผลไม้สำคัญสำคัญนะครับในพื้นที่ยกตัวอย่างเช่น กระท้อนนะฮะของเราชื่อดังนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการขยายพื้นที่เป็นการปลูกทุเรียนอะไรเพิ่มขึ้นนะครับส่วนพื้นที่ทางด้านที่ติดกับทะเลนะครับก็มีการ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับดังนั้นเนี่ยจากปัญหาต่างๆที่ ได้หารือไว้เนี่ยนะครับก็ได้นำมาสู่ การปฐมนิเทศโครงการในวันนี้นะครับก็เพื่อที่จะนะครับ เผยแพร่ หรือให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบนะครับถึงแนวทางในการที่จะดำเนินการนะครับการแก้ไขปัญหาตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับอาจจะมีความเสี่ยงสักนิดนะครับแต่ว่าพอลักษณะว่ามีคลองไล่ซ้ายเนี่ยก็ทำให้เป็นเสน่ห์แล้วก็ไปจุดท่องเที่ยวสำคัญของสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะแต่ว่าการวางแผนเรื่องน้ำเนี่ยค่ะก็เป็นผลดีกับอนาคตของชาวบ้านตรงนั้นด้วย
ครับ อืม ใช่ครับ